มีคนทัก พี่ๆ ขายแฟรนไชส์ไหม ตอบยังไงต้องดู เมื่อร้านของคุณขายดี มีลูกค้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อยู่มาวันหนึ่ง ลูกค้าเหล่านั้นกลับมาซื้ออีกครั้ง และถามคุณว่าขายแฟรนไชส์ไหม ซึ่งหลายคนเมื่อได้ยินแบบนั้นอาจจะตอบทันทีว่าขาย แต่รู้หรือไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอย่างไร ถ้าคิดจะขายแฟรนไชส์ วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มีคำตอบมาฝากกันค่ะ หนึ่ง สร้างระบบแฟรนไชส์ ก่อนจะขายแฟรนไชส์ต้องหาความรู้เรื่องแฟรนไชส์ เพราะเจ้าของธุรกิจต้องสร้างระบบการบริการจัดการแฟรนไชส์ที่ดีมีมาตรฐาน เช่น วิธีการผลิตสินค้า รูปแบบของการบริการ การแต่งกาย ระบบ ไอ ที ในการจัดการการฝึกอบรม ตลอดจนการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและบริการ ทีมงาน การจัดหาซัพพลายเออร์ การจัดส่งสินค้าวัตถุดิบ ระบบโลจิสติก ระบบบัญชี การเงิน การตลาด ตลอดจนการจัดการเกี่ยวกับโครงสร้างทางการเงิน ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ และค่าสิทธิ์รายเดือน สอง สร้างร้านต้นแบบ ธุรกิจที่เหมาะกับการขายแฟรนไชส์จะต้องมีอายุยาวนาน และเจ้าของธุรกิจมีประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ เช่น จะต้องเปิดดำเนินกิจการแล้วไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ปี เจ้าของธุรกิจมีสร้างร้านต้นแบบแฟรนไชส์อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สาขา ในทำเลพื้นที่แตกต่างกัน เพื่อจะดูว่าแต่ละร้านดำเนินกิจการเรียบร้อยและประสบปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือถ้ามีปัญหาจะแก้ไขอย่างไร เพื่อที่จะนำวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับร้านต้นแบบไปถ่ายทอดให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้นำไปปฏิบัติ สาม จดเครื่องหมายการค้า ธุรกิจที่จะขายแฟรนไชส์จำเป็นจะต้องมีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ เพราะจะทำให้มีความเป็นเจ้าของสิทธิ์ จะทำให้เรามีอำนาจต่อรอง และป้องกันการทำซ้ำหรือสินค้าลอกเลียนแบบได้ และแบรนด์สินค้าเป็นที่นิยม จะมีมูลค่าในตัวเอง โดยเฉพาะช่วยเพิ่มราคาค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ให้สูงขึ้น สี่ สร้างแบรนด์ให้คนรู้จัก ธุรกิจที่จะขายแฟรนไชส์ต้องมีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จัก พอพูดถึงคนต้องร้องอ๋อทันที เพราะแบรนด์ที่ดีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนแพร่หลาย ยิ่งคนรู้จักทั่วประเทศยิ่งดี เพราะจะช่วยให้มีผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์ที่มากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาในการสร้างแบรนด์ ห้า จัดทำคู่มือปฏิบัติงาน คู่มือปฏิบัติงานถือเป็นโปรแกรมการปฏิบัติงานของระบบแฟรนไชส์ คู่มือปฏิบัติงานเปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของระบบงานทั้งหมด รวมถึงเป็นแหล่งรวมองค์ความรู้ ประสบการณ์ของระบบแฟรนไชส์ในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะคู่มือปฏิบัติงานจะสามารถบอกได้ว่าใครจะต้องทำอะไรและทำอย่างไร เป็นคู่มือที่ใช้ได้ทั้งกับแฟรนไชส์ซีและกับพนักงานทุกคน ถ้าหากปฏิบัติได้ตามคู่มือทุกอย่าง ก็จะทำให้บริการหรือสินค้านั้นๆ มีมาตรฐานออกมาเหมือนกันทุกสาขา หก สร้างทีมงานแฟรนไชส์ ธุรกิจที่จะขายแฟรนไชส์จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าทีมงานการตลาด จัดซื้อ บัญชี กฎหมาย การวิจัยและพัฒนา อบรม ออกแบบตกแต่ง เป็นต้น มีความสามารถในการบริหารร้านสาขา ทำหน้าที่ในการคอยตอบคำถาม ดูแล ช่วยเหลือ และสนับสนุนร้านสาขาแฟรนไชส์ เจ้าของธุรกิจจะต้องมีแผนการสร้างทีมงานอย่างเป็นระบบ เจ็ด สร้างระบบสนับสนุนแฟรนไชส์ หากคุณขายแฟรนไชส์ได้แล้ว จะต้องเตรียมระบบการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ซื้อแฟรนไชส์ ทั้งก่อนเปิดร้านและหลังเปิดร้าน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม การจัดกิจกรรมวันเปิดร้าน การจัดส่งสินค้าวัตถุดิบ การให้คำแนะนำปรึกษาการดำเนินธุรกิจ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับธุรกิจ เป็นต้น และนั่นคือคำตอบที่เจ้าของธุรกิจจะต้องตอบ หากมีคนถามอยากซื้อแฟรนไชส์จากคุณ
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด